ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Blue Phoenix รอบนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเครื่องบินรบ ที่ผมคิดว่าใครหลายๆคนคงไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนว่านี่เป็นเครื่องบินรบของดีอีกตัวหนึ่งของรัสเซียแล้วในเวลานี้ และเผลอๆมันยังเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วของรัสเซียอีกด้วย เพราะว่าซูห้าสิบเจ็ดเนี่ยยังไม่ถูกนำเข้ามาประจำการเลย โดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับแปดเรื่องราวของเครื่องบินรบซูสามสิบห้า หนึ่ง มันเป็นเครื่องบินรบที่พัฒนามาจากตัวรุ่นพี่อย่างซูยี่สิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นเครื่องบินรบที่รบได้หลากหลายบทบาท สอง เดิมทีรัสเซียวางแผนที่จะผลิตซูสามสิบห้า ออกมาขายให้กับต่างประเทศเท่านั้น แต่ด้วยความสามารถที่ดีเยี่ยมและราคาทำให้รัสเซียกลายเป็นประเทศแรกที่ใช้งานซูสามสิบห้า เป็นซะงั้นนะ สาม ซูสามสิบห้า เป็นเครื่องบินที่ไม่ได้มีระบบเรดาร์แบบ Array Scan ของใหม่ที่นิยมใช้งานกันทั่วๆไปสำหรับเครื่องบินรบในยุคปัจจุบัน แต่มันยังคงใช้ระบบเรดาร์แบบฟรานซิสแกนแบบเก่าอยู่เลย ซึ่งมันก็สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะ สี่ร้อย กิโลเมตร มากสูงสุดถึง สามสิบ เป้าหมาย และโจมตีได้พร้อมกันทีเดียว แปด เป้าหมาย อันดับที่สี่ ซูสามสิบห้า การันตีการใช้งานด้วยระบบดิจิตอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาในยุคนี้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับโลกเรานะครับผม แต่มันแปลกสำหรับรัสเซียนะ แต่ผมว่ามาในยุคนี้ผมก็เห็นเขาใช้ดิจิตอลกันเยอะแล้วนะ ห้า ซูสามสิบห้า ขายในราคาที่ส่งออกนอกประเทศสูงกว่า สอง เท่าจากราคาขายภายในประเทศ หก ในปีพศสองพันแปด มีบริษัทในสหรัฐชื่อ อาร์ เอ เอ็น ดี Corporation ได้เปิดเผยข้อมูลวิจัยว่า ซูสามสิบห้า หนึ่งลำ สามารถเอาชนะเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า Lightning ของสหรัฐได้มากถึง สาม ลำพร้อมกัน เพราะมีความเร็วระดับความสูงระยะการทำงานของขีปนาวุธ ขนาดลำตัวความคล่องแคล่วและเทคโนโลยีที่ดีกว่า แต่ภายหลังแน่นอนนะครับผมทั้งทางกลาโหมสหรัฐและบริษัท Lockheed Martin ก็ออกมาโต้อยู่แล้วนะว่ามันไม่เป็นความจริง แล้วเท่าที่ผมไล่ๆดูนะครับผมไอ้บริษัทวิจัยตัวนี้เนี่ยยังเป็นบริษัทที่รัฐบาลสหรัฐให้เงินทุนสนับสนุนอีกด้วยนะทำไปทำมาตัดท่อน้ำเลี้ยงตัวเองไปซะงั้น เจ็ด ซูสามสิบห้า ถือเป็นเครื่องบินรบอีกตัวหนึ่งที่มีความสามารถทางด้านการต่อสู้ที่หลากหลายมากๆ โดยมันสามารถใช้งานขีปนาวุธได้มากถึง สิบแปด ชนิด และระเบิดทิ้งบอมอีกกว่า สิบ ชนิดเลยทีเดียว แปด ปัจจุบันมีเพียง สอง ประเทศเท่านั้นที่ใช้งาน ซู สามสิบห้า คือจีนและรัสเซีย ส่วนอินโดนีเซียและอียิปต์นะครับผม พี่เพิ่งสั่งซื้อไปนะ ปัจจุบันพี่ยังไม่ได้รับของเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวทั้ง แปด แบบนะ โดยส่วนตัวเนี่ยเครื่องบินตัวนี้เป็นเครื่องบินที่รูปร่างหน้าตาดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ โดยเฉพาะตอนที่เขาทาสีดำนะครับผมมันดูสวยมากๆ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมคร่าวๆมีประมาณนี้นะ ใครชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ